สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน สาวปล่อยโฮโดนรัฐเรียกเงินคืนหลักล้าน ลั่นแม่หนูจะเอาเงินที่ไหนไปใช้หนี้เขา กรณีบรรดาพ่อค้าแม่ค้าร้านค้าต่างๆ ที่เข้าร่วมโครงการเราชนะคนละครึ่ง ได้โดนรัฐเรียกเงินคืนจากร้านค้าที่กระทำผิดกว่า 2,000 ราย โดยสำนักงานเศรษฐกิจการคลังส่งหนังสือไปยังแต่ละราย โดนเรียกเงินคืนไล่ตั้งแต่หลักแสนไปถึงหลักล้าน โดยเหตุผลอ้างว่าร้านค้าทำผิดกฎ โดนเรียกเงินคืนมากที่สุดคือร้านขายหมูกระทะ รัฐเรียกคืน 17 ล้านบาท ล่าสุดได้มีสาวรายหนึ่งได้ออกมาปล่อยโฮ หลังแม่ของตนนั้นถูกเรียกเงินคืนจากโครงการเราชนะ โดยเธอได้บอกว่าตอนนี้แม่ก็ไม่ได้มีรายได้อะไร แล้วจะเอาเงินที่ไหนส่งหนูเรียน แล้วจะเอาเงินที่ไหนไปใช้เขา ท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ ขอบคุณครับ